สวัสดีครับผมพบกับบ่าวจิอีสานใต้ Channel ครับผม ครับ อีกหนึ่งอาชีพนะครับ ตัดยางปลูกผัก
รวมตังค์นี่กี่บาท
ตัดยางปลูกต้นไม้ปลูกผักครับ
โอเค
ครับ
อันนี้เอาไปตรงนู้น
คุณ อันนี้เป็นคุณพี่นะครับ ที่แกตัดนะ
จ่ายตังค์เลย
ใช้มีดตัด ใช้มีดตัดใช่ไหมครับ ใช้เป็นมีดตัดนะครับผม อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับอันเล็ก
อันเล็ก70 บาทครับ
อันเล็ก70นะครับคุณยาง อันนี้น่าจะเป็นยางขอบ17รถเก๋ง
160จ่ายด้านนู้นเลยครับ
อันใหญ่เท่าไหร่ครับพี่
อันใหญ่หน่อยก็80
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ครับ
อันนี้คุณพี่อยู่บ้าน อันนี้บ้านอะไรนะครับ บ้านอะไรบ้านอะไรนะ
บ้านโพสีธาตุ
โพสีธาตุตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบนะครับ
ใหญ่เลย
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยว <laughs> เผื่อมีคนสนใจนะครับพอดีทำคลิปลง YouTube ด้วย
บอก
ครับ ก็โฆษณาเลยครับ โฆษณาได้ครับ
โอ้โหไม่ถนัดเรื่องนี้เนาะเราไม่ได้เตรียมตัวด้วย
ไม่เป็นไรครับ เอาแบบนี้แหละครับ <laughs> เผื่อมีคนสนใจนะครับ เผื่อเขาดูในคลิปครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านโพสีธาตุนะครับ
โพสีธาตุ
เข้ามาหมู่บ้านก็เจอเลยอยู่ขวามือ
ร้านพ่อมะปราง
อ๋อ มีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์โทร
เผื่อมีคนสนใจอยากได้
คนสนใจใช่ไหม
ครับผม
0856114779
ครับผม ก็มีทุกขนาดใช่ไหมครับ
มีหลายขนาดอยู่แต่ก็ขนาดนี้ที่เราขายกันอยู่นะ
นี่ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้100ครับ
มี100
หนาหน่อย
ตัวหนาใช่ไหมครับ
ครับหนาครับใหญ่ด้วย
แต่ยางอันเล็กคือ70ใช่ไหมครับ
ครับยางนี่ยางรถเก๋งสวย
ยางรถเก๋งครับ อันนี้ตัดใช้ฝีมือนะครับเนี่ย
ใช้มีด
ใช้มีดตัดเอง
ครับถ้าดู YouTube ก็จะเห็นวิธีการทำแล้วแต่มันทำไม่เหมือนกันหรอก
โอ้ทำได้หลายอย่างนะครับ ดูฝั่งนี้ครับ
แล้วแต่
นี่ครับ
อันนี้ก็เราทาสีเพื่อเล่นๆเนาะเล่นกับร้าน
อันนี้คือปลูกไม้ประดับด้วย ฝั่งนู้นก็จะทำเป็นเก้าอี้ นี่ อันนี้ก็ทำขายเหมือนกันใช่ไหมครับเก้าอี้โอ้
อันนี้ก็ขายครับ
อันนี้ขายคู่ยังไงครับพวกนี้
ขายเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ เป็นชุดบ่
อย่างนี้แหละ
ชุด
ตัวหนึ่งเลือกตัวหนึ่งเนาะไม่ใช่ชุดหรอก
ตัวหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ตัวหนึ่งก็ราคาอยู่ที่400หรือ350 บาทแล้วแต่เสร็จไม่เสร็จนะแล้วแต่เราจะดูว่ามัน
อันนี้งานฝีมือนะครับ
คุณภาพมันขนาด
งาน handmade นะนี่ครับ
<laughs> ทำเล่นครับทำเล่นไม่ได้ทำจริง
ทำเล่นแต่ได้ตังค์นะ
ทำเล่นมีเวลาครับพอมีเวลาก็ทำนิดหน่อย
ทำเล่นแต่ ทำเล่นแต่ได้ตังค์ครับผม
อย่างพวกนี้อย่างฝานี้ก็เป็นฝา
ฝาท่ออ๋อ
ท่อปลูกมะนาวเนาะเขามาทาสีเล่น
ครับผม
แล้วก็ตั้งไว้นั่งเล่น
อืม ก็เป็นอาชีพเสริม
ไม่เชิงแล้วแต่เรามีเวลานะเพราะว่าเราก็ทำอย่างอื่น
สร้างรายได้ อ๋อ ขายของด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือ
อืม
พอจะมีเวลาก็ทำ
นี่ครับ พี่ก็
โอ้ไม่ได้ตั้งใจนี่
คุณพี่ <laughs> พอดีเจอก็เลยถ่ายเลยครับ
ถ่ายไปดูก่อนก็ได้ไม่ต้องลงก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> ก็เป็นโฆษณาไปเป็นโปรโมทไปครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องซีเรียส คือว่าผม ไม่มีเวลาทำด้วยนะไม่ใช่อะไร
อ๋อคือว่างก็ค่อยมาทำ
ยกเว้นคนแถวบ้านเราเนาะเราเข้ามา
อ๋อครับ นี่ครับ
ว่างก็ทำบางคนมาเจอก็ยกไปอย่างนี้นะ
อืม
ครับผม
โอเค นี่คือยางรถที่ยังไม่ตัดรอตัดเนาะ
เราตัดอยู่เลยขายยาเปล่าก็ทำขี้เกียจทำเหมือนกัน
ครับผม
<laughs> เอาพ่อค้ายังไงดีเขาว่าพ่อค้าเนาะพ่อค้ายังไงดี
นี่ครับ โอเคเดี๋ยว อ๋อ
ตัวเสร็จคือมันจะไปเกือบหมดแล้ว แต่ลงลายลงรูปอย่างนี้นะอันนี้คือสีพื้น
อ๋อนี่คือทาสีรองพื้นไว้ก่อนใช่ไหมครับอืม
สีพื้นก่อน
อันนี้ยังเป็นสีรองพื้นอยู่ ครับผลงาน ของพี่แกคือปลูกผัก เป็นผักสวนครัว ปลูกสะระแหน่นะครับสวยมาก ดูแลง่ายด้วยครับ
สีก็เปิดไว้อยู่
สนใจก็สอบถามได้ตามเบอร์ที่พี่แกให้ไว้นะครับผม นี่ครับ อยู่บ้านโพสีธาตุตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ เอามาขุดดินตรงนี้ขายเที่ยวเท่าไหร่นี่ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้กันครับผม